ครับก็เรียนท่านผู้บริหารนะครับและผู้เข้าร่วมโครงการสร้างความคุ้นเคยกับททท.ทุกท่านนะครับผมดร.กิรันติ กิจมานวัฒน์ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสร้างความคุ้นเคยกับททท.หรือ AOT Familiarization ประจำปีงบประมาณ 2566 สำหรับพนักงานที่เข้ามาใหม่ทุกท่านนะครับทั้งที่สังกัดสำนักงานใหญ่ท่าอากาศยานดอนเมืองและท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับผมก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับที่เข้ามาเป็นพนักงานใหม่ในวันนี้นะครับทท.ของเราเนี่ยเป็นองค์กรที่ประกอบธุรกิจท่าอากาศยานที่เรามีวิสัยทัศน์ว่าเราต้องเป็นผู้ดำเนินการและจัดการท่าอากาศยานที่ดีระดับโลกนะครับซึ่งการมุ่งเน้นคุณภาพการให้บริการโดยเราคำนึงถึงความปลอดภัยและสร้างรายได้อย่างสมดุล ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าแม้ว่าทท.ได้ประสบปัญหานะครับกับวิกฤตการณ์โควิดนะครับแต่ในอุตสาหกรรมการบินเนี่ยทท.ถือว่าเป็นองค์กรที่มีความมั่นคงที่สุดในทั้งอุตสาหกรรมนะครับจะเห็นว่าทั้งอุตสาหกรรมการบินได้ประสบภาวะปัญหาขึ้นมานะครับมีปัญหาในเรื่องของ การดูแลพนักงานการดูแลลูกจ้างและผู้ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรม แต่ทท.ของเราเรามุ่งเน้นการดูแลพนักงานนะครับจะเห็นได้ว่า จากจุดที่ต่ำที่สุดของโควิดเนี่ยเราก็ยังดูแลพนักงานทุกคนฉะนั้นในวันนี้นะครับเมื่อทุกคนได้รับการคัดเลือก ให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทท.นะครับ ผมอยากให้ทุกคนภูมิใจว่าเราได้เข้ามาเป็นองค์กร ที่เป็นองค์กรระดับชั้นนำของประเทศในเรื่องอุตสาหกรรมการบิน นะครับ นอกจากนั้นนะครับอยากให้ทุกคนเห็นภาพว่าทท.ในภาพของโลกเนี่ย เราเป็นผู้ให้บริการสนามบินที่มีขนาดของตลาดหรือ Market Cap ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ Market Cap ของเรา ในอุตสาหกรรมการบินนะครับมีมูลค่ากว่า1ล้านล้านบาท นะครับถ้าเทียบนอกอุตสาหกรรมการบินเทียบในตลาดหุ้นไทยนะครับ AOT ก็ยังเป็นอันดับหนึ่ง นะครับเมื่อเทียบกับรัฐวิสาหกิจไทยทั้งหมด นะฮะอันนี้ทุกคนบางคนอาจจะไม่รู้ว่า เราใหญ่กว่าปตท.นะครับ ฉะนั้นวันนี้ทุกคนได้รับโอกาส ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ AOT แล้ว อยากให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจ นะครับและเมื่อมีความภาคภูมิใจแล้วนะครับสิ่งที่ผมขอจากวันนี้ก็คือ อยากให้ร่วมใจกันนะครับในการที่จะให้บริการกับผู้โดยสาร นะครับหัวใจสำคัญที่สุดในการเป็นพนักงาน AOT คือการให้บริการนะครับเราบอกแล้วว่าเราต้องเป็นผู้ให้บริการสนามบินที่ดีที่สุดในโลก การที่จะเป็นผู้ให้บริการที่ดีได้ เราต้องมีการ ทำงานเป็นทีมนะครับร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็ให้ใจกับการทำงาน ในส่วนของการที่เราจะมองว่าผู้โดยสารเนี่ยคือลูกค้าของเรา นะครับฉะนั้นทัศนคติที่ทุกคนจะได้รับการเรียนรู้ในวันนี้คือ เรียนรู้ว่าเราเป็นผู้ให้บริการ นะครับฉะนั้นอยากให้ ปัดภาพลักษณ์เก่าๆที่ท่านอาจจะมีข้างนอกมองว่านี่ไงเรามาเป็นรัฐวิสาหกิจเรามากำกับ ผู้ประกอบการเรามากำกับโน่นนี่ ผมอยากให้ทุกคนคิดอยู่เสมอว่าส่วนที่สำคัญที่สุดเราคือผู้ให้บริการ นะครับฉะนั้นในส่วนของการดำเนินงานเนี่ยถ้าหากว่ามีสิ่งใดที่เราสามารถทำได้เพื่อให้การให้บริการของทอท.ในฐานะที่เราเป็นผู้ให้บริการสนามบินที่ดีที่สุดในโลกได้เนี่ย จงดำเนินการ นะครับ ซึ่ง สิ่งที่สำคัญนะครับที่เราให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลภายในองค์กรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกลไกสำคัญของการปฏิบัติงานให้บรรลุล่วงความมุ่งหมายขององค์กร ฉะนั้นวันนี้เราจึงได้จัดตั้งโครงการนี้ขึ้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงานให้กับน้องๆพนักงานใหม่ในวันนี้ ได้เข้าใจเกี่ยวกับบทบาทภารกิจหน้าที่ของทอท.นะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจในองค์กรที่ทุกคนได้เข้าร่วมงานนะครับได้รับรู้และได้เข้าใจต่อวัฒนธรรมขององค์กรและให้สามารถปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม ในการเป็นพนักงานของทอท.นะครับมีจิตสำนึกในเรื่องของการให้บริการส่งผลให้การดำเนินการของทอท.ในภาพรวมบรรลุถึงเป้าหมายไปได้นะครับ ก็บัดนี้นะครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วผมก็ขอเปิดโครงการสร้างความคุ้นเคยกับทอท.นะครับ AOT Familiarization รุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2566 สำหรับพนักงานที่เข้ามาใหม่นะครับที่จะมาสังกัด สำนักงานใหญ่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและท่าอากาศยานดอนเมือง นะครับ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะครับและขออนุญาตเปิดงานณบัดนี้ครับสวัสดีครับ